หลายคนถ้าติดตามฟุตบอลน่ะจะรู้อยู่แล้วแหละว่า
ครับ
King Power กับบุรีรัมย์ก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ ครับ
มีสายสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
อ่า อ่า
นะครับซึ่ง
อ่า
ผมคาดว่าน่าจะช่วงราวๆต้นเดือน
ครับ ครับ
กันยายน
ครับ
จะมีการ เปิดตัวแถลงข่าวใหญ่
ไม่กี่วันแล้วนี่
ก็เนี่ยแหละกันยาที่ถึงเนี่ยใช่นะครับก่อนเปิดฤดูกาลอ่ะผมใช้คำว่าก่อนเปิดฤดูกาลดีกว่า
เออเออครับครับครับ ครับ ครับ ครับ
จะมีการแถลงข่าวใหญ่การร่วมมือกันในเรื่องของโครงการต่างๆทั้งเรื่องฟุตบอล
ฮะ
เรื่องกิจกรรมต่างๆระหว่างอ่า
ฮะ
King Power กับ
อืม
คือ King Power เราอาจจะมันไม่ใช่เลสเตอร์อย่างเดียวนะตอนนี้มัน
อ่า
โอ เอส Leuven ด้วย
เยอะอ่า
ใช่นะครับก็คือขอใช้คำว่า
อืม
King Power แล้วกัน
นั่นหมายถึงนักเตะบุรีรัมย์ สายเขาไม่ใช่เจลีก
ก็อันนี้
สายเขาก็ต้องจะไปในกลุ่มเนี้ย
ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่าน
เออ ลูเว่นอะไรพวกเนี้ย
อ่าใช่นะครับเพราะว่าอย่าง
อ่า
อย่างคือเดี๋ยวนี้เบลโลกมันแคบแล้วก็ตรงยุคนี้นะครับการส่งนักเตะทุกวันนี้บุรีรัมย์ส่งนักเตะไปฝึกที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์
อ่า ครับอืม อืม
นะครับนักเตะเด็กๆในโครงการของกราฟอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการเพราะว่าเขามีทั้งเลสเตอร์มีทั้ง
อ่าครับ ครับ ครับ
โอ เอส ลูเวน
ครับ
บุรีรัมย์เองก็
โอ้โห
เรื่องอะคาเดมี่
ใหญ่เหมือนกัน
ก็ถือว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวอยู่แล้วว่าสุพนัทเหมือนตาจำได้ไหม
อืม ครับ ครับ อืม อืม
นั่นก็เท่ากับว่ามันเป็นการเพิ่มเพิ่มความเป็นไปได้
อืม
ในการส่งนักเตะไทยไป ที่ ผมว่าไม่ใช่เลสเตอร์
ลูเวน
ลูเวน
พอเลสเตอร์ไปไม่ได้อะ
มันเล่นไม่ได้
มันจะไปไม่ใช่มันคือ
ใช่
คุณสมบัติยังไม่พออืม
ใช่แล้วผมก็คิดด้วยน้องน้องกัน
ครับ
ธนพัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่มีข่าวว่าเซ็นกับเลสเตอร์
ครับ ครับ
ผมก็เชื่อว่าอ่ะโอเคเซ็นกับเลสเตอร์แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะ
อืม ส่งไปลูเวน
ใช่
อืม
คือเลสเตอร์โอกาสเล่นอ่ะมันค่อนข้างน้อยแต่ถ้าน้องเล่นได้โอเคไม่ติดนะครับแต่
ครับ ครับ ครับ
คือมันดีตรงที่ว่ามีสอง option
น้องคนนี้สามารถเล่นอังกฤษได้เนาะ
ใช่เพราะว่ามีพาสปอร์ตฝรั่งเศส
ลูกครึ่ง อืม
ใช่นะครับก็เป็นเป็นดีลที่น่าสนใจจริงๆก่อนหน้านี้หลายท่านอาจจะรู้นะวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญณัฐวุฒิสมบัติโยธาเขาเคยไปฝึกที่เลสเตอร์กันมานะแต่เป็นระยะสั้นๆโค้ชธงนะครับ
ครับ อืมอืม
ซาบาดอร์บาเลโลกาเซียเอ็กโคโนก็เคยไปหาเด็กไทยที่นู่นคือมัน
ครับ
มันมีการทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา
อืม
นะครับสำหรับการเด็กไทยแต่ถามว่า ทำไมเด็กฟอกอาร์ถึงไม่เก่งล่ะไม่ดังสักที
อืม อ่าเพราะอะไร
คือคือคือ
เพราะอะไร
อันนั้นก็คือเหมือนว่า จังหวะด้วย
อืม
นะครับเด็กอย่างที่ผมบอกโค้ชธงไปว่าเด็กเล่นในไทย
ครับ ครับ
ไปเล่นที่อังกฤษวันนั้นที่เราคุยกับน้องคิวใช่ไหมมันเปลี่ยน
ครับ ครับ
พอเล่นเริ่มปรับตัวได้ที่อังกฤษ เรียนจบพอดีกลับมาไทยเอาต้องปรับอีกในสไตล์ไทยอีกมันก็
อืมอืมอืม
อาจจะต้องใช้เวลาแต่มันก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
น้องบางคนด้วยผมก็ยอมรับว่ามันไม่ได้เก่งทั้งหมด
ครับ
นะครับเด็กบางคนคือเราก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เอาตัวใช้คำว่าเราเลยนะ
อืม อ่า
อาจจะไม่ได้เอาตัวท็อปของประเทศไป
อืม
แต่การได้เด็กบ้านไปเนี่ยมันก็สะท้อนถึงการ การช่วยเหลือเด็กอะนึกออกไหมการการทำแบบ
ก็ไม่ได้บ้านทัทีเดียวหรอกนะ
อ่าก็ได้
มีมือนะ
ก็มีเออก็ได้ใช่นะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ก็ถือว่าน่าสนใจประเด็นนี้นะครับผมย้ำเลยว่าก่อนเปิดฤดูกาล
ครับ ครับ
น่าจะมีการแถลงข่าวใหญ่
ดีลนี้
ดีลนี้
ก่อนก่อนเปิดฤดูกาลไทยลีก
ใช่
ไม่ใช่ก่อนฤดูกาลก่อนเตะนัดที่ห้า
ก่อนเตะนัดที่ห้าใช่นะครับ
ครับ
ก็ผมเชื่อว่าพอการเป็น partner เนี่ยจริงเมื่อก่อนบุรีรัมย์ก็มีคิงพาวเวอร์อยู่ตรงแขนเสื้อ
ครับ
นะครับพอเซ็นสัญญาอะไรกันแล้วเนี่ย
ครับ
มันน่าจะมีประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลไทย
ครับ
พอสมควรเลยแหละ
อืม
เชื่อว่าอย่างนั้น
อ๋อแน่นอน
ใช่ไหม
กระแสฟุตบอลจะตื่นเต้น เด็กเยาวชนก็จะมองเห็นว่า เฮ้ย ไอ้คำว่าไปเล่นยุโรปหรือไปเล่นลีกอาชีพ มันมันเข้าใกล้ทุกทีทุกที
มันมัน
มันเข้าใกล้มาก
ประตูมันเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆนะ
มันเข้าใกล้มากๆ มากสุดๆอะไรมันแบบนี้ครับ
ครับ ใช่
อืม
นะครับก็ถือก็ถือว่าน่าสนใจ แต่ในมุมเนี้ยจริงๆผมก็มีไอเดียว่า มันไม่ได้มีแค่ King Power ทีมเดียวนะ มันมีเชฟฟิลด์เวนเดย์มันมีออกฟอร์ดเนี่ย
อีก อืม
ผมก็อยากจะเฮ้ยมาช่วยกันทำไหมครับอยากจะขอเชิญชวนเลยนะครับเจ้าของทีมชาวไทยทั้งหลาย
อืม อืม อืม
ผมว่าเฮ้ยเรามาแจมกันมันน่าจะสนุกดีนะ
อืม
เราเห็นภาพที่แบบฟุตบอลไทยเจริญเติบโต ถ้าคุณชอบฟุตบอลอยู่แล้ว
อืม
มาช่วยกันเถอะ
อืม
นะมาแบบเอาเด็กอะไรก็ได้ทำโครงการอะไรก็ได้สักอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือน
อืม
King Power ก็ทำแต่ว่าอย่างอย่างอื่นทำก็ทำได้นะ
อืม อืม
นะครับก็มีโครงการเด็กไทยไปบาเยิร์นใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไปบาเยิร์นไปนู่นไปนี่เยอะแยะไปหมด
อืม อืม อืม
นะครับดีลนี้ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจและกำลังจะเกิดขึ้นคุณผู้ชม
อืม
กำลังจะเกิดขึ้น
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ดร้อย แปดพัน